สวัสดีจ้าวันนี้มีมะยมคาเนเลียนนะดูง่ายเม็ดนี้ นี่ เปิดหมดแล้ว มะยมคาเนเลียน กว้างประมาณ 1.1 กว้างอยู่ 1.1 1.1 นะกว้างอยู่ 1.1 กว้างยาวอยู่ 1.1 อ่ะกว้างยาวอยู่ 1.1 สูงเท่าไหร่ สูงอยู่ 1.05 เซนนิดนิด เซนนิดนิดนะเซนนิดนิดเซนนิดนิด นะครับ เซนนิดนิด เซนนิดนิดนะจ๊ะ อ่ะเปิดน้ำหนักให้ดูนิดนึง อ่ะดูน้ำหนักนิดนึงนะฮะ ดูน้ำหนักด้วยน้ำหนัก กี่กรัม อยู่ 1.42 กรัมนะฮะ กรัมนิดนิดกรัม4กรัม 4.2 นะ โอเค ใครชอบลูกปัดคาเนเลียนสีส้มสีส้มนะสวยเลยเม็ดนี้สวย พวกนี้จะต้องใช้สลิงนะรูเล็กรูเล็กใช้สลิง ลวด ใช้ลวดที่เป็นสลิงนะฮะ หมายถึงว่าสร้อยนะ เดี๋ยวจะใส่ไม่ได้อธิบายไว้ก่อน โอเคมันจะไม่เหมือนกับ พวกอย่างอื่นนะ โอเคไปก่อนครับ ฝากกดซับกดไลค์ด้วยนะหรือเข้าไปที่เว็บไซต์เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างว่าสินค้าราคาสินค้าเท่าไหร่โอเคครับไปก่อนสวัสดีครับ